จำได้ไหม ตอนที่ฉันมาที่นี่ครั้งแรกเพื่อทำงานให้คุณน่ะ ตอนนั้นฉันยังเด็กมากๆ
ครับ ใช่แล้วครับ
ทำแบบนั้นทำไม มันเพราะอะไร ฉันเป็นแค่เด็กที่ไม่มีที่ไป หยุดร้องเถอะนะร้องไห้ทำไม ฉันไม่เคยมีโอกาสร้องไห้สักครั้ง ยืนขึ้น มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ฉันยกโทษให้
จริงกันเหรอครับ
ก็คุณเป็นคนสำคัญ หน้าที่คุณคือปกป้องประเทศนี้ เราคุยกันหมดแล้วนี่ ไม่เป็นไร ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย คุณจะได้ตายอย่างมีเกียรติ ในฐานะประธานซอที่น่านับถือ แค่นี้ก็ดีเกินพอละ ดีเกินไปมากด้วย สำหรับสิ่งที่หมูสกปรกอย่างแกสมควรได้รับ